ในวันนี้นะครับเราก็จะมา เริ่มนะครับเรียนการตัดต่อวิดีโอนะครับ ก็หลังจากที่เราได้วิดีโอมาแล้วก็นำเข้าในไทม์ไลน์เรียบร้อยนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูเทคนิคนะครับที่ผมใช้ในการตัดต่อวิดีโอนะครับ วิดีโอตัวนี้มีความยาว 23 นาทีนะครับ ซึ่งก็มีเนื้อหาที่แตกต่างกันไปนะครับผมจะแบ่งเป็นส่วนๆนะครับ เพื่อสะดวกในการนำไปใช้นะครับ ไปดูวิธีการเลยครับ เริ่มแรกนะครับ เราก็จะ เล่นวิดีโอไปก่อน นะครับ ผมได้ mark เอาไว้แล้วนะฮะในตำแหน่งนี้นะฮะ ผมจะเริ่มในตำแหน่งนี้นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆใครจะตำแหน่งไหนก็ได้นะฮะ ผมก็จะเริ่มตัดตั้งแต่ตำแหน่งนี้นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเพราะว่าผมได้ทำ mark ไว้เรียบร้อยแล้ว นะครับ ผมก็ปล่อยวิดีโอเล่นไปเรื่อยๆนะครับ วิดีโอตัวนี้เริ่มต้นก็เป็นตัวการ
เข้าสู่ขยายข่าวครับคุณผู้ชมครับปีนี้เป็นปีทองของนักกีฬาไทยนะครับแต่นอกเหนือจากนักกีฬาที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศแล้ว
แนะนำ ผมก็มาถึงตรงนี้นะครับ เสร็จปั๊บ เดี๋ยวเรากลับไปดูตอน
สนับสนุนโดย 4G Plus 4G ที่ดีที่สุดจาก To Move H
ช่วงนี้ผมไม่ต้องการที่ใช้นะครับ ผมก็จะมาหยุดตรงช่วงนี้
สวัสดีครับต้อนรับทุกท่าน
นะครับ ตัวนี้ก็สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ ผมจะเริ่มจากตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปต่อ
สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ขยายข่าว
ฮะ พอมาถึงตรงนี้เราก็จะเข้ามาสู่ขยายข่าวใช่ไหมครับ ก็มาตัดต่ออีกที นะ เราไปดูตัว อันนี้ผมจะเลือกเอาส่วนตัวนี้ใช้ใช่ไหมฮะ
สนับสนุนโดย 4G Plus 4G ที่ดีที่สุดจาก To
ส่วนที่เป็นโฆษณาผมก็จะไม่ใช้ ผมก็จะมาเริ่มใช้ตรงนี้ต่อใช่ไหมครับ
สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ขยายข่าวครับ
แนะนำ นะครับ อันนี้นะครับก็เข้าสู่ขยายข่าวนะครับ เราก็จะเลือกตัวนี้ขึ้นมา
คุณผู้ชมครับปีนี้เป็นปีทองของนักกีฬาไทยนะครับแต่นอกเหนือจากนักกีฬาที่สร้างชื่อเสียงให้กับ
อันนี้เราไม่ต้องการที่จะให้ช่วงนี้นะครับใช้เราก็มาตัดเอาช่วงนี้ออกนะครับ ก็มาเริ่มช่วงนี้ใหม่นะครับ
นี้ขยายข่าวนะครับก็ได้รับเกียรติจากผู้ที่วิจัยนะสารสกัดขมิ้นชันนะครับจนได้รับรางวัลต่างๆมากมายสร้างชื่อให้กับประเทศเหมือนกันเลยครับไม่ว่าจะเป็นที่ฮ่องกงที่ไต้หวันและล่าสุดที่รัสเซียนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมชมรายการของเราวันนี้และมีอาการดังต่อไปนี้นะครับ โรคกระเพาะนะกรดไหลย้อนโรคตับนะครับรวมถึงข้อเข่าอักเสบชมรายการของเราแล้วนะครับน่าจะลองใช้ผลิตภัณฑ์ที่นักวิจัยท่านนี้วิจัยออกมาและได้รับรางวัลนะครับวันนี้ขอต้อนรับนะครับดร.ณัฐพล โพวิจิตรครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีด้วยนะครับข้างหน้านี้นะฮะก็
อันนี้
ขอต้อนรับนะครับดร.ณัฐพล โพวิจิตร
ครับมาถึงตอนนี้เราก็จะเอาแค่ ตอนที่ท่านแนะนำตัวนะครับ อันนี้ไม่ได้จำกัดนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นส่วนตัวที่ผมจะเลือกเอาตรงนี้นะฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีด้วยนะครับข้างหน้านี้นะฮะก็มี
โอเค ผมจะเลือกใช้ในส่วนนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนนี้ว่ายังไง ครับ
ขยายข่าวนะครับก็ได้รับเกียรติจากผู้ที่วิจัยนะสารสกัดขมิ้นชันนะครับจนได้รับรางวัลต่างๆมากมายสร้างชื่อให้กับประเทศเหมือนกันเลยครับไม่ว่าจะเป็นที่ฮ่องกงที่ไต้หวันและล่าสุดที่รัสเซียนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมชมรายการของเราวันนี้และมีอาการดังต่อไปนี้นะครับ โรคกระเพาะนะกรดไหลย้อนโรคตับนะครับรวมถึงข้อเข่าอักเสบชมรายการของเราแล้วนะครับน่าจะลองใช้ผลิตภัณฑ์ที่นักวิจัยท่านนี้วิจัยออกมาและได้รับรางวัลนะครับวันนี้ขอต้อนรับนะครับดร.ณัฐพล โพวิจิตรครับ
ครับหลังจากนี้เราก็ เล่นต่อไปเรื่อยๆ
สวัสดีครับ
นะครับ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีด้วยนะครับข้างหน้านี้นะฮะก็มีรางวัลที่อาจารย์ได้รับมาจากการวิจัย ขมิ้นชัน
ครับ
นะครับเป็นการสกัด สารจากขมิ้นชันออกมา
ใช่ครับ
แล้วหลักๆก็คือขมิ้นชันเนี่ยสามารถที่จะละลายกับน้ำได้
โดยทั่วไปไม่ละลายน้ำครับสารสกัดจากขมิ้นชันนะครับ
แต่ของอาจารย์นี่ละลายน้ำได้
ครับ
ยังไงฮะอาจารย์พอจะพูดถึงคร่าวๆก่อนไหมครับงานวิจัยของอาจารย์
ครับอย่างนี้นะครับก็คือว่าขมิ้นชันเนี่ยมีงานวิจัยมากกว่า 3,000 ถึง 4,000 เรื่อง
ครับ
นะครับที่นักวิจัยทั่วโลกได้ทำการวิจัยและตีพิมพ์ ในก็เรียกว่า International Journal นะครับ แสดงฤทธิ์ทางด้านเพื่อสุขภาพเรานี่นะครับมากมายก่ายกอง
ฮะ
แต่ว่าพอหลังจากที่เรามาใช้เป็นประโยชน์ทางยาจริงหรืออาหารเสริมจริง
ครับ
การออกฤทธิ์ดังกล่าวนี้ต่ำมากหรือแทบไม่มีเลยนะครับเนื่องจากขมิ้นชันมีจุดอ่อนอยู่2เรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือว่ามันไม่ละลายน้ำพอมันไม่ละลายน้ำเมื่อเราบริโภคเข้าไป มันไม่สามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้
อืม
แล้วประการที่2มันมีความคงตัวที่ต่ำมาก
ครับ
นะครับเจอในสภาวะด่างเนี่ยแค่ประมาณ15วินาทีเนี่ยมันก็จะสลายตัวไปหมดแล้ว
ฮะ
ครับจากจุดอ่อน2เรื่องนี้นะครับ ทางผมและคณะนะครับได้ทำการวิจัยใช้เวลามาถึงวันนี้ก็เข้าปีที่5แล้ว
ฮะ
นะครับที่เราทำการวิจัยโดยเราใช้สารสกัด จากขมิ้นชัน ได้สารตัวหนึ่งซึ่งเป็นกลุ่มหนึ่ง3ตัวก็เรียกว่าเคอร์คูมินอยด์
ครับ
นะครับเคอร์คูมินอยด์ตัวนี้โดยทั่วไปมันไม่ละลายน้ำมีความละลายน้ำได้เพียง 0.0004 มิลลิกรัมต่อมิลลิลิตรซึ่งน้อยมากแทบไม่ละลายเลย
โอ้โห 0.0004 นะฮะ
ครับ คือแทบไม่ละลายเลยเพราะฉะนั้นพอเรากินตัวนี้เข้าไปเนี่ยนะครับ
ฮะ ฮะ
การออกฤทธิ์นะครับต่อร่างกายเนี่ยแทบจะไม่เห็นผลเลยครับ
คือมันไม่ดูดซึมเข้าร่างกายอย่างนี้นะ
ไม่ดูดซึมเลยครับ
อ้าวที่เรามีผลิตภัณฑ์ที่เราเห็นเยอะขมิ้นชันนู่นขมิ้นชันคือ
ครับ การใช้ประโยชน์สังเกตดูนะครับคุณทินว่าใช้ประโยชน์จริงแทบจะไม่มีเลยนะครับที่บอกว่าท้องอืดแล้วกินขมิ้นชัน
ฮะ อ๋อฮะ
มันน้อยรายครับที่จะเห็นผลทันที
อืม
นะครับกินแล้วก็ยังปวดอยู่
ครับ
นะครับแต่หลังจากที่เราเอาตัวนี้ มาปรับปรุงคุณภาพของสารสกัดขมิ้นชันแล้วนะครับ
ครับ
ทำให้มันสามารถละลายน้ำได้นะครับโดยที่ละลายน้ำได้ถึง4มิลลิกรัมต่อ ml นะครับนั่นหมายถึงว่าละลายน้ำได้มากกว่าในสภาวะเดิมในปกติของธรรมชาตินะครับถึง10,000
โอ้โห ฮะ
เท่า
โอ้โห
ครับจริงๆเราใช้เพียงน้อย
ฮะ
ในปริมาณที่นิดเดียวนะครับ
ฮะ
ของสารเคอร์คูมินอยด์เนี่ยก็สามารถดูดซึมไปที่กระเพาะนะครับเป็นลดอาการอักเสบในจากแผลในกระเพาะเนี่ยนะครับ
ฮะ
ได้แล้วจากนั้นนะครับพอ หลังจากเคลื่อนไปที่ลำไส้เล็กนะครับก็จะดูดซึมผ่านเส้นเลือดดำไปที่ตับ นะครับพอดูดซึมไปเส้นเลือดดำไปที่ตับเนี่ยนะครับก็ไปลดอาการอักเสบในตับ
ฮะ ครับ
จึงเหมาะสำหรับผู้ที่ดื่มเหล้าด้วย นะครับเพราะดื่มเหล้าจะทำให้เกิดโรคตับแข็งที่เรารู้กัน
แม่
เราสังเกต
อาจารย์พูดงี้เดี๋ยวคนที่ดื่มเหล้าบอกอ๋อมีข้ออ้างแล้วกินเหล้าได้แล้ว
ครับอย่างนี้ก็
กินไปแล้วก็กินผลิตภัณฑ์อาจารย์ไป
ใช่ครับครับ
ก็ไม่แนะนำไม่สนับสนุนอย่างนั้นนะฮะ
ไม่แนะนำ ครับ ละลายน้ำพอมันไม่ละลายน้ำเมื่อเราบริโภคเข้าไป มันไม่สามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้
อืม
แล้วประการที่2มันมีความคงตัวที่ต่ำมาก
ครับ
นะครับเจอในสภาวะด่างเนี่ยแค่ประมาณ15วินาทีเนี่ยมันก็จะสลายตัวไปหมดแล้ว เนี่ยแทบจะไม่เห็นผลเลยครับ
คือมันไม่ดูดซึมเข้าร่างกายอย่างนี้นะ
ไม่ดูดซึมเลยครับ
อ้าวที่เรามีผลิตภัณฑ์ที่เราเห็นเยอะขมิ้นชันนู่นขมิ้นชันคือ
ครับ การใช้ประโยชน์สังเกตดูนะครับคุณทินว่าใช้ประโยชน์จริงแทบจะไม่มีเลยนะครับที่บอกว่าท้องอืดแล้วกินขมิ้นชัน
ฮะ อ๋อฮะ
มันน้อยรายครับที่จะเห็นผลทันที
อืม
นะครับกินแล้วก็ยังปวดอยู่
ครับ
นะ
ครับตอนนี้เราก็มาตัดถึงตอนนี้นะครับ แล้วเราก็เลือกใช้ตัวนี้ นะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็จะได้วิดีโอหนึ่งวิดีโอนะครับที่พูดเกี่ยวกับ ขมิ้นชันทั่วๆไปนะครับ อันนี้เราก็จะมาดู นะครับ โอเค ตอนนี้เราเลือกวิดีโอตัวพวกนี้ไว้แล้วนะครับ เราก็ต่อไปเราก็จะมาติ๊กตัวนี้ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมขอ ย้อนมาทางนี้ก่อนนะครับ ตอนนี้ผมจะสร้างตัว sequence ขึ้นมาใหม่ นะครับ ผมให้ชื่อว่า ขมิ้นชันนะครับ เมื่อเราได้ตัวขมิ้นชันมาแล้วนะครับ เราก็จะได้ sequence ตัวนี้ขึ้นมา เราไปดูตัวนี้ก่อนนะครับ ตอนนี้ผมจะเลือกตัวที่ผมได้ตัดไว้แล้วนะครับ ชุดนี้นะครับ อันนี้นะครับ อันนี้ อันนี้ อันนี้นะครับ ผมก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆ นะครับ ผมเลือกเอาไว้ทั้งหมด อันนี้นะครับ แล้วก็อันขอโทษที มันต้องติ๊ก ให้กดชิปไว้ด้วยนะครับ อันนี้นะครับ ผมก็จะมาเลือกต่อไปอันนี้ นะครับ อันนี้ เราก็มาดูเราที่เราเลือกไว้นะครับ ครบไหม โอเค ครบไว้นะครับ เสร็จเราก็คลิกขวา ครับ แล้วก็ Copy แล้วเราก็เอามาวางในตัวขมิ้นชันที่เราตัดต่อไว้นะครับ คลิกเสร็จแล้วก็ Ctrl V นะครับ ให้เราก็ ขยายดูครับ นี่เราก็จะได้ตัว นี้ขึ้นมา คลิกช่องว่างนะครับเราไปดูวิดีโอที่เราตัดไว้นะครับ
สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ขยายข่าวครับนี้ขยายข่าวนะครับก็ได้รับเกียรติจากผู้ที่วิจัยนะสารสกัดขมิ้นชันนะครับจนได้รับรางวัลต่างๆมากมายสร้างชื่อให้กับประเทศเหมือนกันเลยครับไม่ว่าจะเป็นที่ฮ่องกงที่ไต้หวันและล่าสุดที่รัสเซียนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมชมรายการของเราวันนี้และมี
ครับเราก็จะได้ตัวนี้ออกมานะครับ
หรือแทบไม่มีเลย นะครับเนื่องจาก
เราก็จะได้ตัว1วิดีโอที่เราตัดต่อไว้เรียบร้อยนะครับ
สามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้
ตัวนี้ก็ยังเป็นวิดีโอเต็มของเรานะครับ ตัวนี้ก็เป็นวิดีโอที่เราตัดต่อไว้หนึ่งชุดนะครับ โอเคหลังจากเราตัดต่อไว้ตัวนี้นะครับ เราก็ เดี๋ยวเราก็จะไปตัดต่อวิดีโอตัวใหม่ขึ้นมาชุดหนึ่งนะครับเพื่อที่จะนำไปใช้นะครับ ก็เดี๋ยวหลังจากผมทำเสร็จนะครับผมก็จะมาให้ดูว่า วิดีโอตัวนี้ตัดต่อไปได้กี่วิดีโอนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปครับ